สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
อาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มะยังพันเต
อายังภันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรณเนนะสห
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิยาจามะ
ศีลานิยาจามะ
ได้น้อมจิตน้อมใจแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ซึ่งเป็นนโยบายของพระเดชพระคุณพระธรรมปริยัติเวที เจ้าคณะภาคสิบห้า เจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ขอให้ท่านทั้งหลาย ตั้งจิตตั้งใจแสดงตนเป็นพุทธมามกะโดยว่าตามอาตมา เอเตมะยังพันเต
เอเตมะยังภันเตขอถึงพระธรรม
และขอถึงพระสงฆ์
และขอถึงพระสงฆ์
เป็นที่พึ่งตลอดชีวิต
เป็นที่พึ่งตลอดชีวิต
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า
จงจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า
เป็นพุทธมามกะ
เป็นพุทธมามกา
ตั้งแต่บัดนี้ตลอดไป
ตั้งแต่บัดนี้ตลอดไป
ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานนะ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสีเลนะสุคะติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
พระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้าธันวา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมแก่ปวงชนชาวไทย ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะ นำความเจริญมาสู่ประเทศชาติและประชาชนอย่างไพศาล โดยเฉพาะพระราชกรณียกิจและการศึกษาไทย ที่สำคัญ ในประวัติศาสตร์การพัฒนาของประเทศไทย พระราชกรณียกิจในส่วนที่เกี่ยวกับการศึกษาในระบบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า
สุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปณิ เตปทาทินาปทาทินานิกัตวานรปันตเต ปทาทิเน
รัฐบาลจึงได้ตระหนักถึงความสำคัญของครู จึงมีนโยบายปฏิรูปครูเพื่อยกฐานะให้เป็นวิชาชีพครูชั้นสูงอย่างแท้จริง โดยจะปฏิรูประบบการผลิตครูให้มีคุณภาพ ทัดเทียมกับนานาชาติ สร้างแรงจูงใจให้คนเรียนดีและมีคุณธรรมเข้าสู่วิชาชีพครู สารวันครู จากประธานคณะกรรมการครุสภา เนื่องในวันครู สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อนผู้ประกอบวิชาชีพครู ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา กรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง
ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ ข้อสาม ข้าจะรักษาชื่อเสียงของครู และบำเพ็ญตน ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม
ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม
พิธีกร นมัสการพระเดชพระคุณพระครูพิพิธเจติยาภิบาลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร กล่าวสัมโมทนียคาถาแล้วจะขออนุญาตกราบเรียนเชิญสิบท่านนะครับเป็นผู้แทนของข้าราชการครู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตเก้า
อาจารย์ทั้งหลายวันนี้ เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไป ทั่วราชอาณาจักร เป็นที่กำหนดกันให้ทราบว่าวันนี้วันที่สิบหกเป็นวันครูแห่งชาติ ท่านทั้งหลายที่อยู่ในสถานที่นี้ก็ตามหรือท่านที่ไม่มาก็ตาม โดยความเป็นจริงก็คือ เรามี จิตมีวิญญาณของความเป็นครูอยู่แล้ว จตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท
ศึกษามัธยมศึกษาเขตเก้า ในนามของคณะกรรมการจัดงานวันครู ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้ประกอบวิชาชีพครู บุคลากรทางการศึกษา ต่อ สองพันห้าร้อยสิบห้า ในวันนี้ ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตเก้า ได้กำหนดจัดงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของจังหวัดนครปฐม ณ โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
นางสุรีมาศ บุญฤทธิ์รุ่งโรจน์
ลำดับต่อไปเป็นการมอบเกียรติบัตรผู้อำนวยการผู้ปฏิบัติงานดีเด่น นางสมใจโจรสากุล นางสาวมยุรีกิจรุ่งโรจนาภรณ์ นางสาวสรัญญาไหลสุพรรณวงศ์ นายสุวรรณจันทรวรรณ นางปราณีอ่อนสัมพันธ์
ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการจัดงานวันครู ให้มาเป็นประธานในพิธี อันเป็นเกียรติยิ่งนี้ในวันนี้นะครับ
ก็ ยังมี เอ่อ อะไรอะ ขนมกุ้ยช่ายยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ ยังมีกาแฟ มี